สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูระบบการศึกษาของเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นระบบการศึกษาที่มีประสิทธิภาพและความยืดหยุ่นมากที่สุดในยุโรปนะครับ เขาจะมีวิธีการสอนและการจัดการเรียนการสอนอย่างไรนะครับ เราไปดูกันเลยครับ
ค่ะสำหรับเรื่องของระบบภาพรวมของเนเธอร์แลนด์นะคะ เราก็จะแบ่งออกไปทั้งหมด 4 อย่างค่ะ ได้แก่ระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษา และอุดมศึกษาค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างนะคะก็จะมีโรงเรียนที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งแต่ละโรงเรียนก็ขึ้นอยู่กับความสนใจของนักเรียนค่ะ โดยแต่ละโรงเรียนนะคะจะมีเรื่องของสายอาชีพ เรื่องของความต้องการหรือความสนใจของนักเรียนเป็นหลักค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะสามารถช่วยอำนวยความสะดวกของนักเรียนให้เติบโตไปเป็นบุคคลที่ดีของชาติค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะคือช่วงประถมศึกษาค่ะ ช่วงประถมศึกษานะคะ จะมีนักเรียนอายุ 8-12 ปีค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะของประเทศเนเธอร์แลนด์ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางด้านปูพื้นฐานให้กับนักเรียนค่ะ ส่วนด้านมัธยมศึกษานะคะ ก็คือจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงอายุ 12-18 ปี ซึ่งประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ จะสังเกตได้ว่าเขาได้ให้นักเรียนนั้นได้เลือกทางเดินและทางเลือกในการเรียนช่วงมัธยมศึกษาของตนเอง
สำหรับระดับอุดมศึกษาในเนเธอร์แลนด์ มีทั้งมหาลัยแบบปฏิบัติและเชิงวิจัย นักศึกษาได้รับอิสระในการเลือกวิชาเรียน และได้ลงมือปฏิบัติจริง
สำหรับเทคนิคของการสอนของเนเธอร์แลนด์นะครับ เทคนิคการสอนของเขา เขาได้มีการนำสื่ออิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีในปัจจุบันมาปรับใช้ในการสอนครับ เพื่อที่จะให้เด็กของเขาได้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว และปรับตัวเข้ากับสังคมปัจจุบันได้มากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือว่าสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เด็กเข้าใจและเรียนรู้กับสังคมปัจจุบันได้มากยิ่งขึ้นครับ และยังมีการเรียนการสอนแบบ Active Learning ครับทำให้เด็กเข้าใจในการเรียนการสอนและมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นครับทำให้เด็กเรียนรู้ได้รวดเร็วและอย่างมีศักยภาพครับ
ค่ะสำหรับระบบการศึกษาของเนเธอร์แลนด์นะคะ มีข้อดีดังนี้ค่ะ ได้แก่เรื่องของการเรียน เรื่องของการลงมือปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องของกีฬาค่ะ ซึ่งมีกิจกรรมอย่างหลากหลายที่ทำให้นักเรียนมีรอยยิ้ม และมีประสิทธิภาพกับการเรียนค่ะ นักเรียนมีความสุข คุณครูมีความสุขทำให้โรงเรียนน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการเลือกสายการเรียนต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดและความต้องการของนักเรียนทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้นค่ะ
แม้ระบบการศึกษาของเนเธอร์แลนด์จะมีข้อดีมากมาย แต่ก็ยังมีข้อจำกัด เช่น ความกดดันในการแข่งขัน ค่าใช้จ่ายในระดับอุดมศึกษา และความแตกต่างของโรงเรียน ความยืดหยุ่นในระบบการศึกษาที่อาจทำให้นักเรียนสับสน ระบบจึงยังมีช่องว่างที่ต้องพัฒนาให้เข้ากับนักเรียนทุกคนมากยิ่งขึ้น